สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งปลาเข็งครับผมมาให้อาหารปลาเข็งเนาะเฮาก็สิมาให้อาหารปลาเข็งนี่แหละครับผมมาอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นสิโตใหญ่ขนาดใดแล้วอยู่ข้างหลังบ่าวนองนี่เนาะก็ได้บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาให้อาหารปลาเข็งเฮาเนาะไปเบิ่งเลยครับผมนี่แหละเนาะครับผมบ่าวนองก็พาพี่น้องมาหว่านอาหารให้ปลาเข็งครับผมเฮาก็มาเบิ่งครับพูนพี่น้องพูนเบิ่งทีละครับโดดดีแห้งครับพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะนี่ครับผมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมมากินดีคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะให้อาหารพูนครับตัวใหญ่แหละพี่น้องตัวใหญ่แหละเนาะบ่าวน้องก็พาพี่น้องมาเบิ่งตอนนั้นก็ประมาณสองเดือนพาพี่น้องมาเบิ่งตอนนั้นเนาะตัวนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าแล้วพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งพูนพูนพูนพี่น้องเพิ่นก็มากินอยู่ไกลๆบ่าวน้องนี่ครับแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไกลๆนำเนาะก็ถือว่าตัวใหญ่ไว้อยู่พี่น้องอยู่ประมาณสองเดือนกว่าเนาะปลาเข็งครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นปลาหมอเนาะนี่แหละปลาเข็งบ้านเฮาครับผมพอได้ปิ้งครับปิ้งกับตำบักถั่วตำบักหุ่งปูนครับเบิ่งติล่ะมาเบิ่งงวดนี้ก็ถือว่าก็ใหญ่อยู่พี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องซื้อรุ่นน้อยเนาะรุ่นน้อยๆส่ำใบบักขามนี่ครับพี่น้องเฮาก็สิได้ปริมาณปลาหลายเนาะเพราะว่าบ่าวน้องสิเน้นเน้นหลายครับเวลานั้นเฮาก็จังมาเลี้ยงให้เพิ่นเนาะเลี้ยงให้เพิ่นใหญ่ๆครับผมเฮาก็สิมาให้อาหารแบบนี้แหละครับยามมื้อเช้ามื้อแลงครับพี่น้องไปเบิ่งมุมกว้างมุมไกลนะพี่น้อง ขนาดสาปลาเข็งของบ่าวนองเด้อครับเด้อตัวนี้ก็ ความกว้างเนาะความกว้างนี่อยู่หาเมตรครึ่งครับพี่น้อง นี่เนาะความกว้างหาเมตรครึ่ง แล้วก็ความยาวครับผมความยาวของขนาดสาเนาะ อยู่สิบเมตรพี่น้องแต่ละบ่อจะบ่ทอกันเนาะ ความลึกของน้ำก็เมตรหนึ่งคือเก่าครับผม บรรจุปลาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ตัวครับของบ่าวนองเลี้ยงไว้นี้เนาะ ปกติก็ สาหน่วยนี่บรรจุปลาได้อยู่ประมาณ สองพัน ตัวอยู่พี่น้องแต่บ่าวน้องก็ว่าเพิ่นสิแออัดเกินไปเนาะก็เลยเอามาเลี้ยง ทดลองเบิ่งก่อน พันหนึ่งครับพันโตเนาะ เพราะว่ารุ่นนี้บ่าวน้องก็เปลี่ยนอาหารจากอาหารกบแล้วเนาะครับเนาะก็มาให้อาหารปลาดุก ให้อาหารปลาดุกแล้วพี่น้องเปลี่ยนจากอาหารอาหารกบเนาะ เราก็เปลี่ยน นี่แหละครับผมต่อไปบ่าวน้องกะถ้าเพิ่นใหญ่แล้วก็สิหัดให้เพิ่นกิน อาหารปั่นเนาะ อาหารบ่าวน้องเฮ็ดเองครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมุมไกลๆเนาะ โอ้โหเบิ่งทีละครับ บ่ได้ตักขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาบัดใหม่ครับเที่ยใหม่เดี๋ยวบ่าวน้องสิตักขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้บ่าวน้องบ่ได้ถือกระตองมานำเนาะ มื้อนี้เฮามาหว่านอาหารให้เพิ่นกินก่อน นี่แหละครับผมถ้าเฮาเลี้ยงไว้เฮาก็พอได้เป็นเมนูครับเป็นอาหารเนาะ เฮาก็พอได้อยากได้กินพี่น้อง เหลือกินเฮาก็ได้ขายครับผม แต่ว่าผมว่าเฮ็ดขึ้นแล้วมันก็ได้ขายพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นก็ มาอุดหนุนเฮาคือเก่าล่ะครับผมเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาแวะชมสวนบ่าวน้องสิมันก็ เพิ่นก็ซื้อปลาเมื่อนำครับผมเอาเมื่อใส่ตำบักหุ่งปิ้งกับตำบักหุ่งเพิ่นเนาะครับเนาะปลาเข็ง นี่ครับผม ตัวนี้ของบ่าวน้องก็สายพันธุ์ใบโพธิ์เด้อพี่น้องเด้อ อู้ครับขนาดสากะพอดีครับ บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ แต่ละบ่อของบ่าวน้องเนี่ยจะบ่ทอกัน ปลูกผักใส่กำลังงามครับพี่น้องต้น แมงลักเนาะผักอีตูครับผม กำลังสิขึ้น นั่นครับต้นฝรั่งหรือต้นสีดาของบ่าวน้องก็กำลัง กำลังงามครับเพิ่นกำลังเขียวขึ้นเลยเนาะ เพิ่นกำลังสิติดแล้วก็ อยู่กับไอ้น้ำสองฝั่งพอดีครับ เฮาก็จะบ่ได้รดน้ำยากก็จะปลูกใส่ อยู่แบบนี้แหละครับ ต้นพร้าวต้นพร้าวกำลังขึ้นครับพี่น้อง ใกล้ๆบ่าวนองนี่ก็ต้น กล้วยต้นกล้วยหอมครับผม กล้วยหอมกับกล้วยไข่เนาะบ่าวนองเอามาปลูกไว้ ชมบรรยากาศป่าเฮาต่อครับ โอ้ ตัวใหญ่กับตัวใหญ่ได้พี่น้อง กะขะกันเนาะ เบิ่งเลยครับ ถ้าเพิ่นประมาณใหญ่แล้วประมาณสี่เดือนนี่ก็สิได้คัด คัดโตเพิ่นออกคือกันครับพี่น้อง สู่เบิดบ่อเลยเนาะก็จังสิได้มาคัดโตใหม่ เพราะว่าใหญ่น้อยบ่เท่ากัน เพราะว่าบ่าวน้องสิเน้นเอาหลาย เวลานั้นเราจังมา มาคัดเอาเนาะครับเนาะ พูนครับ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อแบบโตเพิ่นคัดใส่มาแล้วเนาะเราซื้อแบบ ปลาเอาแบบ ใส่หลายๆใส่เนาะครับเนาะเราก็ค่อยเอามาเลี้ยงไว้แล้วครับกะว่าประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเราก็ เอามาไอ้คัดเอาอีกเทื่อนึง เราก็จะได้เลี้ยงหลาย หลายเที่ยพี่น้อง รุ่นใหญ่เราก็เอาขึ้นไปขายรุ่นน้อยเราก็เลี้ยงต่อ ของบ่าวน้องก็จะเฮ็ดแบบนั้นครับ พูดครับ ขนาดแดดยามมื้อเช้าเด้พี่น้องยังร้อนเลยเนาะ ก็ร้อนแต่เช้าแฮงครับ เพราะว่าหน้าของบ่าวน้องก็ ดำบ่ทันแล้วดอกพี่น้องบ่มีน้ำแห้งแห้ง ถ้าฝนอีกเทื่อนึงพุ่นล่ะครับก็สิได้ดำเนาะ แต่ว่าบ่าวน้องก็ได้ดำสองไร่สองไร่ใหญ่ๆนี่ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องถ้าฝนบ่มาเนาะ ก็เหลือตั้งแต่ สามไร่น้อยๆเทิงๆครับผม ไร่ใหญ่สองไร่บ่าวน้องดำเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หยุดดำจะข้าวหนึ่งก่อนครับถ้าน้ำฝนก่อนเนาะ พูนครับพี่น้อง ผู้เพิ่นกำลังอยาก จะคิดจะเลี้ยงเนาะครับพี่น้องเนาะก็เฮ็ดแบบคือของบ่าวน้องนี่เด้อ ถ้าเฮาบ่มี สาบ่ใหญ่เฮาก็ เฮ็ดใส่กระสังเอาพี่น้อง ใส่กระสังลอยเนาะ เฮาก็จะได้เลี้ยง ได้หลายปลาพี่น้อง มีสาอยู่บ่อหนึ่งสาหนึ่งจังสี่ก็สิเลี้ยงได้อยู่ประมาณ สามสี่อย่างก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนองก็ มีตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งอยู่นั่นครับเฮาก็เฮ็ดใส่กระสังแบบนั้นเลยเนาะของบ่าวนองนั่นก็ได้ใส่กบก็ได้ใส่ปลาก็ได้พี่น้องเทิงเลี้ยงไว้กบปลาคอปลาดุกครับนั่นแต่ก็ปลาดุกยักษ์พร้อมขึ้นไปขายเลยเนาะ ก็จะเฮ็ดไว้ใส่ในกระชังลอยจังซั่นก็ดีพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนองก็เฮ็ดกระชังลอยเนาะครับเนาะ บ่าวนองก็มีคลิปให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่แล้วครับผม คลิปเฮาเฮ็ดกระชังลอยเฮาก็สิ ประหยัดพื้นที่เนาะผู้พื้นที่เพิ่นหน่อย พื้นที่บ่มีหรือเฮามีสาหน่วยเดียวสิเฮาก็สามารถเลี้ยงได้หลายปลาได้ครับพี่น้อง เพียงแต่เฮาใส่ในกระชังลอยเนาะ กระชังลอยก็เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งคลิปของบ่าวนองบ่าวนองเฮ็ดไว้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ เฮาก็สิเลี้ยงปลาได้หลายชนิดครับ ปูนครับ เลี้ยงไว้ก็เป็นตะเบิงพี่น้อง พอได้เบิ่งได้แยงนี่แหละครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆนำครับ มันก็ขึ้นมาคือปลาดุกคือกันเด้พี่น้อง ขึ้นมาข้างบนเนาะจะรอจะแลอยู่ครับ เอาอาหารใส่ ข้างบนไว้ผมเดี๋ยวก็ขึ้นมาครับขึ้นมากินคือกัน แต่จะเบิ่งใส่ใส่เพิ่นเนาะ อยากเบิ่งใส่ปลานะครับ ก็เลี้ยงบ่ยากพี่น้อง ว่าน้องเลี้ยงทดลองมาแล้วเนาะก็ถือว่าเลี้ยงบ่ยากครับ เลี้ยงปลาเข็ง ว่าแต่เป็นเป็นบ่อดินนี่แฮ่งแต่เลี้ยงง่ายครับคือถ้าเฮาบ่ให้อาหารเพิ่นก็หากินตาม กินน้ำดินน้ำหยังก็ได้เนาะครับพี่น้องกินตมกินหยังก็ได้เพิ่นก็ใหญ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าเฮามาเลี้ยงใส่บ่อดินนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง พูดครับพูดพูดพูด น้ำเฮาก็จะบ่ได้ถ่ายดูเนาะบ่ได้เปลี่ยนดู นี่ครับเบิ่งเลย เพราะว่าน้ำนี่ก็ บ่ได้เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนดูเลยนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีบ่าวน้องก็มีหม่องระบบออกให้ให้เพิ่นถ่ายเทน้ำออกได้พี่น้อง พูดครับ เป็นตาเบิ่งอยู่พี่น้อง ถ้าเลี้ยงในกระชังลอยแห้งแต่ดีแห้งพี่น้อง คือหนึ่งกับบ่ได้เปลี่ยนน้ำเลย เวลานั้นเขาก็แค่ไปล้างตั้งแต่อันแพแยงเขาเนาะครับเนาะในกระชังเขาเขาก็ไปดึงเพิ่นดึงดึงดึงในกระชังลอยเขาเนาะก็ดีไปคนละแบบครับพี่น้อง ดีไปคนละอย่างเนาะถ้าเลี้ยงในบ่อดินนี่ก็จะได้เปรียบหลายอย่าง ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันเนาะครับเนาะก็นี่แหละครับก็คือบ่าวน้องว่าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละครับผม คือเขาเลี้ยงลงในนี้ก็ได้หลายอย่างครับผมบักหอยหอยเชอรี่ของบ่าวน้องก็ปล่อยเลยครับ นี่ครับ ปล่อยลงในสาปลาเข็งเลยเวลาเพิ่นใหญ่มาเขาจังจับขึ้นไว้ถ้าไปขายอีกทีนึงเนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นกะโทรมาสั่งหอยเชอรี่ผมหลายเจ้าอยู่ครับแต่ว่าของบ่าวน้องกะหอยเชอรี่รุ่น มันยังน้อยเด้อพี่น้องเด้อก็บ่ทันมีหอยเชอรี่รุ่นใหญ่นะครับเนาะก็มีแต่รุ่นน้อย รุ่นใหญ่บ่าวน้องก็ส่งให้เพิ่นเบิดแล้วปูดครับปูดปูดปูดโอ้ยดีอยู่พี่น้องเฮ็ดไว้แบบนี้ก็ดีครับผม ง่าย เวลาเราสิเอามาเฮ็ดเมนูก็ง่ายๆกับข้าวกับน้ำบ่มียามมื้อแลงเราก็ป่นปลาลวกผักผักเราก็ปลูกเองตามสวนเนาะพี่น้องเนาะเราก็หาเก็บเอาตามสวนเราปลูกไว้นะครับเราอยากหยังเราก็ปลูกไว้ทุกอย่างแหละพี่น้องวานได้พุ่นก็ไปพุ่นแล้วพี่น้องเลี้ยงไว้ก็พอได้เบิ่งได้แยงนะครับผมเบิ่งเลยครับยุคนี้ก็โควิดแน่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวน้องก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับเด้อก็สู้ครับผมเฮาก็สิได้ผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมกันล่ะพี่น้อง อยู่หม่องใดอยู่หม่องใดมุมใดก็มีแต่ข่าวโควิดเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องระมัดระวังเอาครับผม คือเฮามาอยู่บ้านเฮาก็มากักตัวก่อน ถ้าเฮามาจากกรุงเทพเนาะเฮาก็มากักตัวละเฮาก็จังสิได้มาอยู่บ้านเฮาตามปกติพี่น้องเฮากักตัวสิบสี่มื้อแล้วเพิ่นก็เวลานั้นเฮาก็สิมาอยู่บ้านเฮาเฮาก็สิอันนี้เนาะครับเนาะเฮาก็มาเฮ็ดคือของบ่าวน้องนี่นะครับผมวิทย์จากกักตัวแล้วเฮาก็ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ้านเฮานี่ดีกว่าครับพี่น้องอยากหยังเฮาก็ได้กินเนาะ พื้นที่เฮามีหน่อยๆซ้ำของบ่าวนองนี่หนึ่งไร่หนึ่งงานนี่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง ว่าแต่เฮา ขยันเนาะขยันเฮ็ดเฮาก็ได้อยากได้กินพี่น้อง นี่แหละครับผมบ่าวนองก็เฮ็ดไว้แบบนี้แหละครับผม บ่าวนองเฮ็ดไว้คุมื้อนี่บ่าวนองก็จน บ่อยากไปกรุงเทพแล้วพี่น้อง ก็พอได้อยากได้กินก็พอได้ใช้ได้สอยนะครับเนาะ คุมื้อนี่ก็จนเป็นอาชีพหลักของบ่าวนองแหละครับผมแต่ก่อนบ่าวนองก็อาชีพเสริมเฮ็ดงานคือกัน ก็เฮ็ดงานไปนำแล้วก็เฮ็ด เลี้ยงปลาเจ้าของไปนำก็พอดีบ่าวนองก็ หยุดมาเฮ็ดของเจ้าของครับผมเพราะว่าก็บ่มีเวลามาเฮ็ดของเจ้าของนำแน่เนาะ ก็ได้หยุดมาเฮ็ดของเจ้าของก็ กำลังสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นจักหน่อยครับพี่น้องกำลังสิปลูกต้นไม้แล้วก็เฮ็ดสวนเจ้าของเนาะก็มีเวลาหลายขึ้น แล้วเฮาก็จะมีเวลา หลายครับ อยู่นำลูกนำเมียนำพ่อนำแม่เฮาเนาะ นี่แหละครับผมเฮาก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่ครับพี่น้อง บ่าวน้องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อก็ให้สู้ครับผม เพราะว่าโควิดก็แห่งแต่ระบาดเนาะ อยู่หม่องมุมไกลมุมไกลอยู่ กวางอยู่ไกลก็ บ่าวน้องก็เป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับผม เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งเลยเบิ่งเลย ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ